สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมดสุภูสุคนเนาะยินดีต้นตอนรับเขาสู่ซองคองเบลคิวเซ็นเกิลเซ็นเดิมมือนีเบลคิวกะมายุนำยนำไอ้ธนงซักคนรอคือเกาเนาะพี่น้องนเนาะแต่ว่าหลายๆคลิปที่พวกเขา,าได้ปล่อยออกไปแม็นคลิปรีแอคชั่นที่พวกเขา,าสองคนได้รีแอคชั่นคลิปจะเป็นคลิปโซโลคลิปเซาคลิปอ่าตลกของเมืองไทยไปแล้ว แต่ในคลิปนี้พวกเขาสองคนจะพาทานทางไลน์มาเบิ้งคลิปคลิหนึ่งที่เป็นคลิปสร้างขึ้นโดยคนลาวนนเนาะไม่เนาะม่่อาเป็นคลิปตลกเป็นวิดีโอของคนลาวเาเนาะโดยพ่อแม่แนั่นคลิปอ่าวิดีโอของดิดาสตูดิโอเนาะ <คง S 2> มันจะเป็นซองดิดาสตูดิโอเนาะไม่แน่เป็นซองดิดาสตูดิโอบางคนก็อาจจะเคยเบิ้งมาแล้วเนาะแต่ว่าบางคนอาจจะมาทันได้เบิ้งเถอะ เมื่อนี้เราส่งคนสิมารีแอคชั่นเนาะเกี่ยวกับคลิปตลกของเราเราเบิ้งเป็นแนวใดฮั่นอ่าเราไปติดตามนะส่งกันเลยเนาะว่ามันจะตลกซ้ำใดมันจะสูอ่าคลิปตลกของต่างประเทศได้บ่เราไปเบิ้งรำกันเนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> คลิปมีซื้อว่าเท,ท้าใส่ใยขี้ใส่ส่งเนะาะเท้าใส่ใยขี้ใส่ส่ง <c oughs> พี่น้องไปเบิ้งรำกันเป็นคลิปตลกเนาะพี่น้องเนาะตัง ดีดาสตูดิโอเป็นซองกับเจ้าโดย์สพอร์ตแน่นอนเฟซบุ๊กก็มีพี่น้าะเฟซบุ๊กไก่หน่อยไก่หน่อยยังไงดีเ้เฮ้ยมึงเ่าอลไรมึงสมัยยังเหยียดโคทบมีเสียวที่จริงแล้วกูเหยียดเก่งในเสียวมึงเหยียดเก่งสมัยข้างห้องหลายปีเนี่ยข้างห้องจนเ่ากูก็มีเหตุผลของกูแล้วเหตุผลอีสังนคือมึงเสียวสาวคู่งามสาวคู่งามถามสาวคู่โอ้บอทบมัดาเนาะมึงเนาะ พูนๆนสาวคู่มาแล้วเอียนยืนสบายที่สาวคู่เอานั่งลงขอบใจสาวคู่ขอบใจสาวคู่ด้วยสาวคู่กูงามคือวาเลยแน่นอนเอาบันี้ร์สุพรรยีนิสาภพราลาวหล่าก็นอะ โดยภาษาลาแต่ว่าสาวคู่นี่กวงามัีงเนาะเไม่าีส้มพอมึงมาข้างหองดอกเพี้ยนเกี่ยวข้องกันแน้วแนวนี้แหละคุณจังข้างหองหลายปีถาเอาสาวคู่อ้าวนี่พวกร้านทู่โบดีสลายัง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 นี่ไพอ่านได้แน่ร้านได้สาวคู่พ่อแม่ร้านทองให้ฟังครูขึ้นว้าเออขั้นอ่านได้เขาออกมาอ่านแล้วคุณโบบีปัญหาสมีเสาวคู่เก็บตเตอร์เมบอก อ๋อคือออกเสียงแนวนั้นอ๋อถึงสเตปปูนูเทียเอ๋ห้วยทุกที่ตจะคือออกเสียงแนวนั้นกัแนวนี้แหละร้านใดยินพ่อแม่ร้านทองอยู่คคืนพ่อแม่จะทองตอนใดส่วนร้านเสียด้ยินตอนกลางคืนเด้อตอนเขานอนแล้วหันไปใเขานางบนม่คู่เขาใจแล้วพ่อแม่จะนี่คือสิเก่งภาษาล่าเนาะพากันทองอยู่คคืนโอ้ทองตอนคืนสาวคู่เท่าไส้ไงี้ยขี่เสียงส่งปากข้าหนีคล้ายกอเกะห้วยเท่าไส้เงี้ ปวดขีขคือบองี่คู่ร้านบกาะร้านบกระบอกแล้วว่าร้านเบื้องนามึงขันเทาก็พอแล้วขูเห็นมึงทำอีทเนกูคิดว่ามึงเป็นผัวอับนวยการมึงเพียนพุ่นไปไปไป่าวซ้ายง่ายไปล่างก้นไปล่างอยู่ห้องน้ำพุ่นเปลี่ยนเครื่องในเด้อมูเมนต์ขีเจ้านี เราไป็แยังดอกสาวคู่ขี่เด็กหน่อยโมเม้นต์ปันได้ดอกน้อเสียวน้อเอานี่ลองดมเบิ่งบักดิเฮ็ดแนวโบเฮ็ดบัดนี้สาวคู่สีบอกเด้อผู้ใดปวดขี่ปวดเหี้ยวหันให้ครอบสาวคู่ก่อนได้สิขี่ใส่หงส์พื้นทัาไสน์ใหญ่เด้อเป็เรื่องอย่างนี้นะเด็กสาวคู่สีบอกผู้ใดปวดท้ายเบ้าเงี้ยเฮ็ดจังซี่ผู้ใดปวดท้ายนักเงี้ยเฮ็ดจังซี่ โดยสาวบัดน네ี้เฮางไม่เย็นคณิตศาสตร์เนาะปุ่มขึ้นมาจดบทเียนเด้อเมื่อทุกคนเด้อสาวคู่นี่กะตัางงามอีลีมิตตะขางของอีปีเด้กูนี่กูอยากข่งกันได้คือสาวคู่งามนี่นี่เซียวเย็นสาวคู่ล้านปวดจังสี่จังสี่จังสี่ เฮ้ยตะกีโต้มาเห็ดแนวนั้นร้านก็เห็ดคือสาวคู่บอกนั่นแล้วสาวคู่บอกเจ้าเห็ดอีซังสาวคู่ว่าขัน้นผู้ได้ปวดเาหายี่ยวไเห็ดจังสี่ผู <c oughs> ้ได้ปวดเขี <c oughs> ยเห็ดจังสี่ร้านปวดทั้งขี่ปวดทั้งเหี่ยวร้านก็ได้เห็ดจังสี่จังสี่จังสี่โอ้ยตะกี้โตยมันบอกแม่น<ว>แนวนั่นจิเป็นสาดเนาเจ้านี่นะจังได้อีกสั่นห้เห็ดจังสี่ กับจังซี่กับพ่อแล้วบ่ต้งองเฮ็ดจังซี่ดอกแกในสาวคู <c oughs> ส่สิจะได้ผัวห้วยสาวคู่คั่นว่าจะได้ผัวเอาล้านเด้ออะไรยะจงบอตเฮียจ้าส่ไงเสาขี่เสียสงก่อน <c oughs> จังบากันไปเถอะกระตย ي ขั้นจะปวดขีปวดเนี้ยวก็เอาไปขี่ยี่นอกคนไปได้แล้วสาวคู่อดเอาอยู่นี่แหละเพราะถดโตถิมูดมอืออ้าวบะนี่ไพสีออกมาแกได้คอห <c oughs> นี่นี่หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหรล้านเอาเท่าไส่ไงออกมาแก้เบิ้ง ในที่สุดกับซีด้โซ่ความเสียวสลับที่ติดมานำตนนโตพอแม่มอบให้มากมาสาวคุร้านสิแก้หาหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งกับเป็นเป๋าบักหนึ่งไอ้ยักตื่นเต่ามึงหนึ่งถือคักโบสาวคุนี่เป๋าบักหนึ่งจ้าคือแก่แนวนี้กระเถืกแล้วแต่ว่าบบถือบบถือไปเขาไปนั่งบอลโอ้ยบ้าหามเอ้ยสัมหนีก็แก่บบได้ที่เป็นสัตมึงปึกหนอกูก็ว่าคักแน่แล้วได้เสียว เอ้าเทาตานิวนนาเขียนเก่งงองหงออกมาแก่เบิ้งมันจิยากสังเที่วคู่หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งมันก็เป็นสมถือต้องเก่งไรเยากสี่แม่คขจังวันนาเขียนเก่งส้มเซยเราแน่ส้มเซยน่ยจะโผล่นสมบวกสองจะเป็นยัง่งอ้าคอนี้ไพ่หูสามบวกสองเท่ากับเท่าใด เอาถกตัวออกมาแก่เบิ้งคอดีนี่สดสวยเลยบอกกูนีเดอเสียวบอกกูนีเอบอกกูนีเดอตายจิบหายสามวกสองโอ้ยตายแล้วเนะขอไดเสียวเอ้ยฮะจังสี่บเสียวโอ้โอ้จังสี่เซียเรียบ้อยถือบบสาวกไม่ยั้งถกตัวเจ้าเฮ็ดยังหันก็หูฟ้ามืองสาวกพิษบบถึอะพิษบบว่าสาวก คข้มาร้านแก่พิษนีกก็พิษเบิดทองได้นนิแเลยเนาะไ่ไไปไปบอลสมองจบคือสิมีเทนี่แหละไปอ้าวบันี้ไพ่หูแน่หนึ่งบวกสามเท่าใดสองบวกหกออกเท่าใดเจ็ดบวกสามออกเท่าใดไพ่หูแน่ป้าเบิ่งนคัดแก็สิบเล้วห้าดอกมาล้างจีก่เองบุไปสิบเล่วแล้วดอกกออกสสองบวกหกนี่ก็ออกแปดเจ็ดบวกสามนี่ก็ออกสิบ สามีแหละสาวคู่จือวันเดอร์ช่างง่ายง่ายสนิทกันเนี่ยมีไผร์ู่เอาหอดบกเลิกและพักพรทุกคนพักพรอนเขส่ยใหญ่จะเป็นสัตว์ดีใจออกนอกนานอ้ออันนี้เป็นตะแพงนะนตะเคียนยันเราเขาก็ตะหัตตะแพงอยู่ได้นี่มันจะเหียน ไปฮ่งเฮียนกับเพื่อนสีด้กว่วหูอีสังนั่คู่ก็มีท่ามหนังทามนี่คือว่าบุจักอีสังจักดีนี่ทามเตนักเทียนทามเป็นไรเทียนสบายดีพอเออสบายดีลูกนางนางก่อนน่งก่อนลูกไปจะได้ลูกไปห่งเฮียนในคู่ซ้อนดีอยู่บอกเ้ยลูกบ่จักเ้าเรี่องในคู่หันานคู่ไปจงได้ลูกในคู่หายเจ้าบอกกับ่ได้หายแต่ว่ามันบ่สมกับเฮาไปเฮียนน้ำเพิินคือว่าจังส่นลูกมันเป็นจังได๋เฮ้าไปเฮียนน้ำเพิินแทนดีเพิ่นเป็นนายคู่คนจิสซ้อนเฮาบอกเข้า อันนี้มิติหัวเอาความหูน้ำเห่ากรท่านักหน่อยกระท่มนี่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าใดสองบวกสองเป็นเท่าใดสามบวกสามเป็นเท่าใดซ้ำนันกระโบหูมันหัวเอาความหูน้ำเห่าซ้ำผสมก็ว่าเพิ่นเป็นในคู่เห่าได้พอเอาไปเอามาเห่าเป็นผู้บอกเพิ่นซ้ำได้โมเมนต์เพิ่นซ้อนเห่าห้องเป็นผู้บอกเพิ่นความหูน้องทรงไงเพิ่นซ้ำแมนบรุแมนแต่เจ็ดบวกสามกันยังโบหูวออกเท่าใดจนลูกนี่หละไปต่อว่าซิปเพิ่นยังหู นายเงินเก่งก็คูป้านายคู่นี่ก็สิปานั่นคุณบอหนอลูกคูก,ก็ตะเก่งอีดีได้แนวนี่ <c oughs> จบเนอที่ว่าจบไปเป็นที่มฮอยแร้วพยยนีนน้องนี่คือคลิปเจ็ดนาทีของดีด้าสตูดิโอเป็นอะไรอ่ะเป็นแต่เบิ้งคลิปตะลกลาวก็เป็นตามมวนอยู่ได้เนอหลังจากที่เขาเบิ้งคลิปตะลกของไทยวันนี้เขามาเบิ้งคลิปตะลกลาวเขาก็ ถือว่าข้าเจ้าก็สร้างสรรค์ขึ้นมาได้ดีอยนะู่เนาะตามเบื้องนี้ก็ให้ข้าคิดที่ดีมีหลายอย่างเป็นทั้งคลิปที่ว่าเออให้ความม่วนซึ้นเฮฮาแล้วก็เป็นทั้งประสบการณ์ใหม่ๆสิ่งที่ได้ความหู้ใหม่ๆนะคืออันนี้เนาะนั่เล่พี่น้องคลิปที่เราเบิ้งไปบางกีนี้เป็นคลิปตลกสร้างขึ้นโดยคนลาาแล้วก็มีทางซองยูทูบ แล้วก็มีทาง Facebook เนาะที่เพิ่ไน<ม>้เคยใช้คลิปแบบนี้เอาไปซิ่งพวกเขาก็ได้ไปติดตามแล้วก็ได้เอามา r รียกซั่นให้พี่น้องมาติดตามเบิ่งนากันและหลังจากเบิ่ง่านไปพวกเขาก็หูซึกงได้ทังความมวลซึนทังความผ่อนคลายที่ว่าเฮ็ดเวียกมาเมื่อยมอ่าไปขึ้นห้องซ้อนมาเมื่อเๆแล้วมาเบิ่งคลิปแบบนี้เป็นคลิปตลกสามารถ ่อนคลายแล้วปัจจุบันไทยๆพวกเขาทางซ่องคนก็ผ่อนคลายไปสิเดียวคลิปนี้เนาะนอกจากที่ว่าเขาได้เบิ่งไปม่วนซื่นให้ฮาไปแล้วรู้สึกผ่อนคลายอารมณ์ไปแล้วแต่ว่ามันเบิ่งลึกๆไปแล้วเนาะคือตอนท้ายเท้าไายก็ซื่อนะไม่เห็นเก่งกันวะไม่แหนไม่เห็นเก่งจักมันซื้อยังกูโดนกับคุนไปเบิ่งยังว่าเนาะก็หาก็เบิ่งได้ถือว่าเป็นคลิปที่ว่าเออว่านักเรียนเก่งหั่นเราเก่งแม่นแล้วเนาะ แต่ว่าอันที่ครูให้อันนักเรียนออกไปแก้หนะบัได้หมายความว่าเออครูเป็นผู้สอนและครูผู้หู้มันผู้แมนเนาะอันที่ว่าครูตั้งเลขตั้งคําถามขึ้นมาให้นักเรียนเป็นผู้เฮ็ดผู้ตอบผู้แก้หนแมนเพื่อฝึกเนาะเพื่อฝึกทักษะข่ะเจ้าเพื่ออ่าให้ข่ะเจ้าได้เฮียนหู้ได้ตนเองได้คิดได้แก้ได้ตนเองยังใดก็เอาแต่จากครูเอาแต่จากผู้อื่นโดยที่ตนเองบริเฮ็ดบริหาห์นะุดยอดแตผู้หู้แมนบ่จ้าอ่าตามีทเบิงเนาะมันก็ เป็นคลิปที่ว่าให้ความหูเขาโยคลิปลาเขานี่ก็เป็นลาพ่นองาอตามท <c oughs> ัศนะของไอ้ธนงศักเราว่าให้ทั้งความหูแล้วให้ท้งความมวลซึนเพิดเพลินทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือคลิปที่เขาเบิ้งพันมาเนี่ยก็คือเบิ้งแบบตลกตลกเฮฮาราพ่นองนะเนาะคือเบิ้งคลิปนี่เนาะในน้มคือค่ะพระเจ้าเองเนาะก็เป็นครูที่ว่าสอนเลขผู้นึ่งนั่นแหละเราสอ,อนคณิตศาสตร์พี่นองก็ได้บุกระดมเนาะก็คือมาเท็กิจกรรมอสอนเลขสอนนั้น บทเรียนนักเรียนท่านก็ได้สอนครูแบบสาธิตให้ข้าเจ้าเบ่งเนาะเขาสาธิตยกตัวอย่างให้ข้าเจ้าเข้าใจแล้วจากนั้นเขาก็ให้ข้าเจ้าเฮตุตัวจริงปฏิบัติตัวจริงก็เห็นว่านักเรียนเขาก็เฮตุได้เนาะถ้าข้าเจ้าเฮตุไปตามที่ว่าครูสอนนะยันใดก็ให้แต่ครูเฮ็ุให้เบ่งให้เบ่งแล้วก็นักเรียนจดอไอย่างเดียวมันจะบด้ความหูอย่างข้าเจ้าบริเรียนหูโดยตนเองบริเหตุด้วยตนเองมันจะเกิดความหู่เกิด ผมคิดสิ่งใหม่ๆกับข้าเจ้าเนาะตัวนี้แตนั้นที่ว่าครูเบิ่งยคคลิปนี่ครูข้าเจ้าให้นักเรียนออกไปแก้มันก็แม่นแล้วนะโใหมายความว่าครูบ่มีความหูเนาะตัวนี้โอ้โหชืพี่น้องถ่ายสุดสุดท้ายก็ต้องขอ้ขอบใจไอ้ถนนสักหลายๆทีแนะนําคลิปดีๆคลิปนี้แล้วก็ทางเป็นผู้ที่มานั่งเบิ่งกับครูคิวแล้วก็ให้คําคิดคําเห็นกับคลิปนี้ทั้งสันคลิปนี้ก็ขอจบเพียงสำนีก่อนเอาเป็นว่าพบกันไหมในคลิปต่อไปและคลิปต่อไป ก็แน่นอนว่าจะต้องมีออ้ธนงสักมานั่งบิ้งคลิปน้ำเาาอีกแน่นอน <c oughs> สั่งคลิปนี้ก็ข้อก้าวเข้า่ายดีสบายดี